สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ เป็นไลฟ์ความรู้นะคะอ่ะเป็นไลฟ์ความรู้ที่หลายท่านเนี่ยถามกันเข้ามากันเยอะนะคะอ่ะว่าเรติน A นะคะเป็นยารักษาสิวเนี่ยซึ่งเป็นยาอันตรายที่ใช้ภายนอกนะคะ ถ้าเราตั้งครรภ์อยู่เนี่ยต้องงดเรติน A ไหมซึ่งเดี๋ยวในไลฟ์นี้นะคะทุกคนจะได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับในไลฟ์นี้นะคะ ใครรู้จักเรติน A บ้าง ใครรู้จักเรติน A ใครรู้จักเบนแซกนะคะ กดเลขหนึ่งเข้ามานะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ ใครรู้จักเรติน A หรือเคยใช้นะคะ หรือเคยใช้เรติน A เรติน A หลอดสีอะไรคะ ใครเคยได้ยิน ใครเคยเห็นบ้างนะคะ กดเลขหนึ่งเข้ามาหน่อยนะคะ หรือพิมพ์มาก็ได้นะคะว่ารู้จักค่ะเคยใช้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวในไลฟ์นี้เนี่ยเราจะได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ บอกเลยว่าไลฟ์นี้นะคะไม่ใช่การขายยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่เป็นไลฟ์ที่อยากจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนนะคะ เนื่องจากเป็นคำถามที่หลายหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปดูกันว่า ทำไมตั้งครรภ์เนี่ยจึงห้ามใช้เรติน A นะคะอ่ะ ตั้งครรภ์ห้ามใช้เรติน A แล้วเรติน A มีข้อห้ามอย่างไร และผลข้างเคียงของเรติน A เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งใครที่รักษาสิวอยู่เนี่ยหลายคนนะรู้จักเรติน A ในคนในที่นี้นะคะที่ดูไลฟ์อยู่นี้นะคะ มีใครรู้จักเรติน A บ้างคะสวัสดีค่ะ คุณแยมโลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ในที่นี้มีใครรู้จักเรติน A บ้าง มีไหมคะใครรู้จักเรติน A บ้างพิมพ์มาหน่อยได้ไหมคะซึ่งไลฟ์นี้ย้ำอีกครั้งนะคะ เป็นไลฟ์ความรู้นะคะอ่ะเดี๋ยวเอารูปเรติน A ขึ้นนะคะเรติน A เนี่ยเป็นยาอันตรายที่ใช้ภายนอกอ่ะถ้าเห็นหลอดแบบนี้ทุกคนรู้จักไหมคะเนาะนะคะ คือเป็นไลฟ์ความรู้ไม่ได้ขายยาใดๆนะ อันนี้บอกก่อนย้ำอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามาบอกความรู้เพราะว่าหลายคนเนี่ยใช้ยาในทางที่ผิด แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าบางอย่างเนี่ยอะไรที่ขึ้นชื่อว่ายานะคะเขามีผลข้างเคียงทั้งสิ้นนะคะ ยากับสกินแคร์เราต้องแยกให้ออกก่อนนะ อะไรที่เป็นยาก็คือเขาจะระบุเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ ที่เขียนที่ติดฉลากข้างฉลากยาว่าเป็นยาใช้ภายนอกนะคะ อะไรที่เป็นอะไรที่เป็นยาเนี่ยคือคุณจะต้องไปซื้อที่ร้านยาเภสัชกรนะคะ คือคุณห้ามซื้อยาใช้เอง แล้วคุณห้ามใช้ยาตามเพื่อนด้วย ก่อนที่เราจะใช้ยาทุกชนิดนะคะ อันนี้คือในพูดของฝั่งของยาที่ไม่ใช่สกินแคร์นะนะคะอ่ะก็คือต้องไปถามเภสัชกรที่ร้านยาค่ะว่ายานี้ข้อบ่งใช้ยังไง เราเนี่ยเหมาะที่จะใช้ไหม หรือถ้าเราจะใช้นะคะ มีข้อห้าม มีข้อควรระวังอย่างไรนะคะ หรือว่าเราต้องใช้ยาตามที่คุณหมอบอกเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครที่แบบไปหาคุณหมอที่คลินิกที่โรงพยาบาลอยู่นะนะคะ ซึ่งในไลฟ์วันนี้นะคะวิวจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งถ้าไลฟ์มีประโยชน์ฝากกดแชร์ได้นะคะ ฝากกดแชร์ได้นะ ในไลฟ์นี้ใครเคยใช้ยาสิวอะไรบ้างคะ มาร่วมกิจกรรมกันในไลฟ์นะคำถามก็คือว่าในไลฟ์นี้ใครเคยใช้ยาสิวอะไรบ้าง หรือใครอยากจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาสิวอะไรอีกบ้าง ในคลิปถัดๆไปวิวจะได้แบบมาสรุปเป็นความรู้ให้ทุกคนฟังเข้าใจง่ายๆดีไหมคะอ่ะไปต่อค่ะ ไปต่อนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีทักทายกันนะคะอ่ะเราจะมาดูกันว่าทำไมคนที่ตั้งครรภ์นะคะ ถึงห้ามใช้เรติน A นะคะ เมื่อกี้เอาอ่ะหลอดให้ดูแล้วนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ความรู้ไม่ใช่การขายยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้เรติน A เนี่ย อันนี้คือที่หยิบยกเรติน A ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้เจอหลายเคสเลยนะคะ ที่ทักเข้ามาปรึกษาทางแชทนะคะ แล้วคือรู้สึกตกใจมากว่า เฮ้ยทำไมแบบเขาตั้งครรภ์อยู่แล้วทำไมเขายังใช้เรติน A เขาบอกว่าเขาไม่รู้นะคะ เขาไม่รู้หนึ่งก็คือมีหลายเคสเลยนะคะหนึ่งก็คือบางคนไม่รู้ว่าตั้งครรภ์นะคะแล้วก็รักษาสิวอยู่ในขณะที่ก็ไม่ได้คุมกำเนิดนะคะ กับสองก็คือว่าไม่รู้ว่าเรติน A ห้ามใช้ในขณะที่ตั้งครรภ์นะคะ นึกว่าคนที่แบบตั้งครรภ์เนี่ยจะงดทานพวกกลุ่มอนุพันธ์ของกรดวิตามิน A พวกยารักษาสิว ทุกคนน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมยารักษาสิวที่แบบเป็นเม็ด สีน้ำตาลเลือดหมูที่แบบอ่ะอ่ะเป็นเม็ดนิ่มๆอะค่ะที่กินแล้วปากแห้งคอแห้งนะหลายคนก็จะอ่ะเคยกินอย่างนั้นนะหลายคนก็จะเข้าใจแค่ว่าอ๋อถ้าตั้งครรภ์ห้ามกินในกลุ่มของอนุพันธ์ของวิตามิน A อะไรแค่นั้นแต่ว่าคิดว่าทาได้นะคะซึ่งเอาจริงๆเลยอะอะไรที่เป็นในรูปแบบของการทาถ้าอยู่ในกลุ่มของวิตามิน A นะคะหรืออนุพันธ์ของวิตามิน A ก็ตามเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าคุณใช้กันไปต่อเนื่องนะคะด้วยความเข้มข้นสูงๆเนี่ยเขาสามารถดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้แล้วก็มีผลต่อทารกในครรภ์นะคะอันนี้ฟังไว้นะเผื่อว่าเรายังแบบไม่ได้ตั้งครรภ์อะไรแต่ถ้าอนาคตเรามี plan จะตั้งครรภ์หรือว่าเรามีเพื่อนที่ตั้งครรภ์อยู่หรือว่าเรามีญาติมีพี่มีน้องที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยถือว่าเราได้ฟังไลฟ์นี้เนี่ยก็เป็นการแชร์แล้วแบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะอ่ะดูเป็นพร้อมๆกันกลุ่มเรติน A เนี่ยนะคะหรือเรตินอยด์นะคะมีตัวยาที่ออกฤทธิ์นะคะคือเตติโนอินนะคะหรือเรตินอ่ะหรือ retinoic acid นะคะอ่ะอันนี้คือเรติน A นะแต่ว่าคือในชื่อเรติน A เนี่ยคือชื่อทางการค้านะคะแต่ว่าชื่อตัวยาอย่างที่บอกก็คือเตติโนอินนะนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของวิตามิน A นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะว่าทำไมนะคะจึงเป็นข้อห้ามไม่ใช้ในคนที่ตั้งครรภ์ก่อนที่เราจะไปดูข้อห้ามนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วอะ ข้อบ่งใช้ของคนที่จะใช้เรติน A เนี่ยคือใช้ในคนที่เป็นอะไรเป็นสิวอักเสบค่ะเรตินคือวิตามิน A เนี่ยเขามี ข้อบ่งใช้ในการลดการอักเสบนะคะในการลดการอักเสบของสิวนะคะดังนั้นเนี่ยหลายคนก็เป็นสิวอุดตันหรือว่าเป็นสิวอุดตันใต้ผิวเนี่ยก็ไปซื้อมาใช้แต่จริงๆแล้วบอกเลยว่าการที่คุณจะใช้ในกลุ่มของวิตามิน A จริงๆไม่ใช่ first choice นะใช่มันจะเป็นแบบ choice สุดท้ายเลยที่แบบใช้ยาหลายๆกลุ่มมาแล้วเราไม่ค่อยเห็นผลนะคะอ่ะก็จะมาใช้ยาในกลุ่มเรติน A แต่ถ้าใครที่แบบเพิ่งเป็นสิวนะคะหรือว่าเป็นสิวอักเสบเบื้องต้นหรือว่าเป็นสิวอุดตันเบื้องต้นแล้วเอะอะคือคุณเริ่มสตาร์ทด้วยเรติน A เลยเนี่ยก็อาจจะใช้ยาในการเกินความจำเป็นนะคะอย่างที่บอกเลยว่าสาเหตุของการเกิดสิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิวแต่ละคนที่เป็นก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการรักษาสิวจริงๆแล้วมีหลายวิธีมากๆนะคะ ซึ่งหลายคนก็อ่ะใช้สกินแคร์ล้วนๆนะคะ หลายคนก็ใช้ยาล้วนๆ หรือว่าหลายคนก็ใช้ทางสกินแคร์และยาควบคู่กันไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่จะแบบใช้แต่ยาสิวยาสิวสุดโต่งไปในฝั่งของยาสิวเลย แต่ลืมโฟกัสในเรื่องของการบำรุงผิว ก็จะทำให้คุณได้รับผลข้างเคียงเช่นกัน เช่นหน้าแห้งหน้าแดงแสบผิวแสบบางคนลืมทาครีมกันแดดแต่ว่าโหมใช้ยาสิวหนักมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะบอกทุกคนว่าอะไรที่ขึ้นชื่อว่ายาเนี่ยก็ต่างมีข้อข้อควรระวังมีข้อห้ามแล้วมีผลข้างเคียงนะคะ ซึ่งในวันนี้เป็นไลฟ์ความรู้นะคะ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นไลฟ์ความรู้ไม่ได้เป็นการขายยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ มามอบความรู้ให้กับทุกคนนะคะอ่ะมาบอกเลยนะคะว่า เรตินเอก็จะใช้ในเคสของคนที่เป็นสิวอุดตันหรืออุดตันใต้ผิวเยอะๆได้นะคะอ่ะสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสิวอักเสบแต่เจอแบบอ่ะอ่ะเห็นแพทย์จ่ายเรตินเอมาในเคสที่เป็นสิวหัวขาวสิวอุดตันเยอะๆนะที่แบบเป็นแบบสิวแบบซีเวียค่อนข้างรุนแรงนะคะอ่ะนะคะ อันนี้คือข้อบ่งใช้ของเรตินเอนะคะ ทีนี้นะคะไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำไมเรตินเอจึงควรงดใช้ในคนที่ตั้งครรภ์นะคะ ยาวไปจนถึงช่วงที่ให้นมบุตรเลยนะนะคะอ่า อ่ะยาวไปจนถึงที่ให้นมบุตรเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าคุณธิดาเป็นคำถามที่ดีมากนะคะ เดี๋ยวช่วยแนะนำต่อให้นะคะ คืออ่าในกลุ่มของวิตามิน A เนี่ย คือถ้าเป็นวิตามิน A สังเคราะห์เนี่ยก็จะเป็นอย่างในกลุ่มอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของวิตามิน A ธรรมชาติเนี่ยที่เราได้จากอาหารได้จากวิตามินบางชนิดที่เป็นวิตามิน A จากธรรมชาติ อันนี้คนละส่วน คนละส่วนกันกับ จุดอันตรายอันนี้นะ อันนี้เนี่ยพูดถึงในกลุ่มของวิตามินวิตามิน A สังเคราะห์นะคะ ที่ไม่ใช่จากธรรมชาตินะคะอ่ะเดี๋ยวหลายคนมาบอกว่าเฮ้ยทำไมเห็นวิตามินน่ะที่แบบ เป็นวิตามินที่แบบกินที่คุณหมอแบบสูติแพทย์จ่ายเรามาในขณะที่เราตั้งครรภ์บางคนไปอ่านข้างฉลากก็ยังเห็นว่ามีวิตามิน A อยู่นะคะ ซึ่งวิตามิน A อันนั้นน่ะเขาเป็นวิตามิน A จากธรรมชาติ ไม่ใช่วิตามิน A สังเคราะห์ ดังนั้นน่ะก็จึงใช้ได้ในกลุ่มแบบสตรีมีครรภ์นะคะ คือถ้าเราแบบตั้งครรภ์แล้วเรากินวิตามิน A ที่ได้จากอาหารทั่วๆไป หรือจากวิตามินที่คุณหมอจ่ายอยู่ในความดูแลของแพทย์ แล้วเป็นวิตามิน A จากธรรมชาติอันนั้นก็คือใช้ได้ธรรมดาเลยนะนะคะ แต่ว่าวิตามิน A เนี่ยที่เอามาใช้ที่อยู่ในกลุ่มของยาเนี่ยเขาจะเป็นวิตามิน A ในกลุ่มของสังเคราะห์นะคะ ซึ่งอย่างที่เราบอกเลยว่าเป็นเป็นตัวยาคือเตติโนอินนะคะ ซึ่งถ้าเป็นยากินที่เป็นวิตามิน A สังเคราะห์ก็จะชื่ออีกยาหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะไปในไลฟ์ถัดๆไปเนาะวันนี้เราจะมาโฟกัสความรู้ในเรื่องของอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอบคำถามคุณธิดาค่ะ วิตามิน A ที่ส่วนที่เป็นส่วนผสมของเอซิต้านะคะ แตกต่างจากกรดวิตามิน A อย่างไรอ่ะอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะ คือวิตามิน A ที่อยู่ในเอซิต้านะคะ ซึ่งเป็นวิตามินอันนั้นเป็นวิตามิน A จาก natural นะคะ ซึ่งจะต่างจากกรดวิตามิน A ซึ่งกรดวิตามิน A เนี่ยได้มาจากการสังเคราะห์นะคะ ซึ่งกรดวิตามิน A เนี่ยเขาจะไปผสมกับในกลุ่มของยารักษาสิวนะคะ ก็จะเป็นคนละตัวกันนะคะอ่ะทีนี้นะคะ วิตาพวกอะไรที่เป็นกรดวิตามิน A นะคะหรือเป็นวิตามิน A ในกลุ่มของการสังเคราะห์เนี่ยนะคะอย่างที่เราบอกเลยแม้ว่าเป็นอยู่ในในรูปแบบของยาทาก็ตามนะคะเราก็จะไม่แนะนำให้คนที่ตั้งครรภ์ใช้นะคะหรือใครที่ให้นมลูกก็ยังแบบให้งดใช้ไปก่อนเลยนะคะคือ ในกลุ่มของยาทาเนี่ยเราก็อาจจะแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแบบหยุดยาก่อนที่เราจะตั้งครรภ์แบบหกเดือนถึงหนึ่งปีแบบในกลุ่มของยากินที่เป็นในกลุ่มของกรดวิตามิน A นะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้แบบ make sure เลยก็คุณก็แบบควรที่จะแบบไปใช้ในกลุ่มของแบบสกินแคร์ที่ปลอดภัยก็คือแบบวาง plan เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบมี plan ที่แบบจะตั้งครรภ์เนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะก็คือใครที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะอ่ะตั้งครรภ์อยู่หรือว่าเพิ่งรู้ว่าตั้งครรภ์นะคะก็ถ้าเกิดว่ารู้แล้วว่าตั้งครรภ์แล้วเกิดว่าตัวเองแบบเผลอไปใช้แบบในกลุ่มเรติน A ใช้ในกลุ่มของยาที่มีส่วนผสมของอนุพันธ์ของวิตามิน A เนี่ยนะคะก็หยุดใช้ค่ะนะคะแล้วก็แจ้งแพทย์ให้ทราบนะคะว่าอ่ะเราแบบอ่าแบบเพิ่งตั้งครรภ์แล้วเพิ่งรู้อย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีการ plan การตั้งครรภ์เนี่ยก็ ก็แบบอย่างที่บอกนะคะว่าเลี่ยงไปใช้ในกลุ่มของสกินแคร์ที่ปลอดภัยก็จะดีกว่านะคะแต่ถ้าในกลุ่มของอะไรที่มันเป็นยานะเป็นยาในกลุ่มของแบบอนุพันธ์ของวิตามิน A อันนั้นคือคุณต้องแบบหยุดก่อนที่คุณจะตั้งครรภ์อย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีเลยนะนะคะซึ่งอันนั้นจะเป็นกลุ่มที่แบบอันตรายมากๆนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปแบบของยารับประทานนะคะอ่ะแต่ว่าก็ยังเคยเจอเคสที่แบบอ่ะกินในรูปแบบของ ยารับประทานเข้าไปแล้วก็คือไม่รู้ว่าตั้งครรภ์หรือว่าแบบตั้งครรภ์โดยที่เราแบบไม่ได้ป้องกันอย่างนี้นะคะอ่ะเราก็ต้องแบบคือมันก็ต้องดำเนินไปต่อเนาะก็คือถ้าเรารู้ตัวว่าเราตั้งครรภ์แต่เรายังกินยากลุ่มที่เป็นแบบ อนุพันธ์ของกรดวิตามิน A รักษาสิวอยู่โดยที่เราตั้งครรภ์โดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยก็ขอให้เราแจ้งแพทย์ค่ะแล้วก็ follow up กันไปเนาะนะคะเนาะยังไงมันก็ต้องเดินต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าอย่างให้ดีเลยอย่างที่บอกถ้าใครที่แบบไปพบแพทย์อ่ะอ่ะถ้าใครที่แบบจะกินยาในกลุ่มอันที่มันเป็นอนุพันธ์วิตามิน A อ่ะคือแพทย์เขาก็จะให้เราแบบเซ็นเซ็นแบบอ่ะ รับทราบเลยว่าคุณควรจะดูแลตัวเองยังไงบ้างในขณะที่คุณกินยานี้ยานี้อย่างนี้นะคะอ่าดังนั้นเนี่ยบอกแล้วอะไรที่เป็นยาสิวนะคะคุณไม่ควรซื้อยากินเองเด็ดขาดนะคะแต่ว่าถ้าอะไรที่มันเป็นกลุ่มยาของอนุพันธ์วิตามิน A อันนั้นคือคุณก็ไม่สามารถที่จะไปหาซื้อตามร้านขายยาได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นยาควบคุมพิเศษคือต้องจ่ายโดยแพทย์ที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาลเท่านั้นแล้วก่อนจ่ายเขาก็จะมีให้คุณเซ็นแล้วก็แบบให้อ่านข้อแบบควรปฏิบัติอย่างเข้มงวดมากๆนะคะอ่ะนะคะดังนั้นเนี่ยก็ตอบคำถามคุณธิดาเนาะนะคะอ่ะ สำหรับของในกลุ่มของ Welpano ทั้งหมดนะคะที่เป็นสกินแคร์นะคะอันนี้คือพูดในฝั่งของสกินแคร์บ้างนะคะเผื่อว่าใครที่แบบไม่ได้อยากจะแบบไปใช้ยาเนาะ ก็สามารถใช้สกินแคร์ได้สกินแคร์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะที่จะช่วยฟื้นฟูผิวนะคะทำให้ลดการเกิดสิวแล้วก็ทำให้ผิวของทุกคนเนี่ยกลับมาเรียบเนียนแล้วก็ปลอดภัยขึ้นนะคะเมื่อกี้มีคำถามนะคะถามว่าคุณวิวคะถ้าเราไม่ได้อยากจะใช้ในกลุ่มยาแต่เราอยากจะใช้สกินแคร์ของ Welpano เพื่อช่วยทำให้สิวเราเนี่ยยุบนะคะทำให้สิวเรายุบเร็วทำให้สิวเรายุบไวถ้าเกิดว่าเราเป็นสิวอักเสบเราควรใช้อะไรคะก็คือใช้อันนี้นะคะเขาชื่อว่า Acne Gel ค่ะหลอดนี้นะคะหลอดนี้หลอดนี้ชื่อว่า Acne Gel ค่ะ Acne Gel นะคะเป็นเน้นเป็นการเน้นสารสกัดจากเปลือกมังคุดค่ะเปลือกมังคุดเนี่ยนะคะสรรพคุณของเขาเนี่ยช่วยในการต้านการอักเสบได้ดีมากๆนะคะใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยคนที่อ่าคนที่เป็นสิวอยู่นะคะเป็นสิวอักเสบนะคะหรือว่าเป็นสิวที่แบบบวมๆแดงๆเป็นสิวที่ไม่มีหัวจับแล้วเจ็บเนี่ยนะคะถ้าคุณต้องการตัวช่วยที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะอ่ะที่เป็นในฝั่งของสกินแคร์นะคะไม่ใช่ในฝั่งของยาเนี่ยก็สามารถใช้หลอดนี้แต้มได้นะคะรวมถึงใครที่ตั้งครรภ์อยู่เราก็สามารถใช้หลอดนี้ได้เช่นกันอันนี้ก็คือปลอดภัยแล้วก็ เจลแต้มสิวหลอดนี้นะคะไม่มีผลทำให้คุณดื้อยาเพราะว่า อันนี้ไม่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อนะคะคุณสามารถใช้ได้บ่อยตามต้องการแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใช้แล้วแล้วคุณมีการดูแลฟื้นฟูทำให้ผิวคุณแข็งแรงขึ้นสิวคุณก็จะขึ้นน้อยลงมากนะคะอันนี้รีวิวนะคะตัวแต้มสิวใช้ดีค่ะสิวพี่หายแล้วค่ะดีใจมากตอนนี้ให้ลูกสาวใช้แต้มสิวอยู่ด้วยนะคะพี่คะเมื่อคืนแต้มสิวอักเสบไว้ตื่นเช้ามายุบหมดเลยอะคือหลอดนี้เนี่ยเราสามารถใช้ตอนนอนตอนก่อนนอนได้ค่ะเดี๋ยวอ่านรีวิวสักครู่ก่อนนะคะอ่ะตอนก่อนนอนได้ค่ะแล้วก็ตอนเช้า ตอนเช้าใช้แต้มเวลาไหนใช่ไหมคะคือตอนเช้าเนี่ยให้เราแต้มท้ายสุดแต้มท้ายสุดก็คือทากันแดดปุ๊บทาแป้งเสร็จแล้วก็ค่อยแต้มเลยนะคะอ่าคำถามก็คือว่าทำไมเราถึงแต้มท้ายสุดล่ะคะให้แต้มท้ายสุดเพราะว่าเวลาที่เราทาแป้งเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราใช้เจลแต้มสิวหลอดเนี้ยแต้มเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเจลแต้มสิวอ่ะเขาจะค่อยๆซึมสู่ผิวลงไปเองแต่ถ้าคุณไปแต้มก่อนแล้วคุณค่อยมาทาแป้งมันจะทำให้คุณทาแป้งยากเพราะว่าเจลแต้มสิวอันนี้เขาไม่ได้เอามาทาทั่วหน้าเขาเอาไว้แต้มเฉพาะจุดใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยกว่าคุณจะรอให้เจลแต้มสิวซึมลงไปอีกนะคะอ่ะก็เลยแนะนำว่าเป็นวิธีว่าให้แต้มท้ายสุดแล้วเดี๋ยวเจลแต้มสิวอ่ะเขาจะค่อยๆซึมสู่ผิวเราไปเองก็คือแต้มทีละเม็ดทีละเม็ดที่หัวสิวโอเคไหมนะคะใช้เจลแต้มสิวดีมากเลยค่ะสิวยุบเร็วนะสิวยุบเร็วนะคะถ้าหมดจะสั่งต่อแน่นอนนะคะสิวแห้งเร็วนะคะก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าสิวเนี่ยเราแห้งเร็วสิวแห้งไวแล้วก็สิวยุบดีนะคะจากเจลแต้มสิวหลอดนี้ไหนใครเคยใช้ Acne Gel ของ Welpano แล้วเป็นยังไงบ้างคะใครเคยใช้บ้างที่ดูไลฟ์อยู่นี้ใครเคยใช้หลอดนี้บ้างคะอ่ะหลอดนี้ใครที่แบบยังไม่เคยใช้แล้วอยากได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมนะคุณพิมพ์คำว่าปรึกษานะคะคุณจะได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมย้ำอีกครั้งว่า ของเราไม่มีการขายยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ อะไรที่เป็นยาเนี่ยหยิบยกขึ้นมาพูดให้เป็นความรู้เฉยๆ เพราะว่าไม่อยากจะให้ใครใช้ยาในทางที่ผิด แล้วก็ไม่อยากจะให้ใครได้รับข้อมูลแบบผิดๆ หรือว่าไม่อยากให้ใครต้องใช้ยาตามเพื่อน การที่เราจะใช้ในกลุ่มของยาอย่างที่บอกแล้วว่าอะไรที่เป็นยาคุณสังเกตไม่ยาก ที่ข้างตรงฉลากข้างกล่องยาเขาจะมีเขียนว่าเป็นยาอันตราย ยาใช้ภายนอกเป็นตัวหนังสือสีแดง แต่ถ้าคุณดูที่กล่องแล้วเขาไม่ได้มีเขียนคำว่ายาอันตรายยาใช้ภายนอก นั่นคือไม่ใช่ยา นั่นคือเป็นสกินแคร์โอเคไหมคะ อันนี้คือจุดที่เราแยกระหว่างสกินแคร์กับยานะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ แล้วดูในไลฟ์นี้นะคะ คุณแบบพิมพ์ได้นะคะว่าอ่ะปรึกษานะคะ คุณอาภากรนะคะ ต้องมีติดบ้านตุนไว้ไม่เคยขาดเลยค่ะสำหรับ Acne Gel หลอดนี้เนาะนะคะ ใช่ค่ะต้องมีติดบ้านไว้เลยนะคะ เพราะว่าสิวจะขึ้นมาทักทายเราเมื่อไหร่บางทีเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าบางทีอะเอะอะแบบไปแพ้นู่นแพ้นี่มาสิวก็ขึ้นเนาะหรือว่าบางทีแล้วแอบนอนดึกอะไรอย่างตื่นมาสิวก็อาจจะขึ้นได้เนาะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อหลายๆคนนะคะที่ได้มาทักเพจปรึกษากับ Welpano นะคะหลายคนเลยนะคะส่งรีวิวกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าผิวเราดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะ ผิวดีขึ้นนะคะ จนแบบจำผิวเดิมแทบไม่ได้ อย่างที่วิวบอกเน้นย้ำหลายๆ ครั้งว่าผลิตภัณฑ์ของ Welpano เราไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ตามกระแส ดังนั้นเนี่ยเราจะเน้นย้ำการดูแลอย่างตรงจุด แล้วก็ปลอดภัยรวมถึงความอ่อนโยนดังนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าจะใช้แล้วให้สามวันหายสามวันหน้าใสเจ็ดวันหน้าใสของเราไม่ใช่แบบนั้น แต่เราต้องใช้เวลาระยะเวลาในการดูแลค่อยเป็นค่อยไปแต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณเข้าใจปัญหาผิวของแต่ละคน แล้วคุณเริ่มต้นอย่างตรงจุด แล้วคุณปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ที่บางบางไลฟ์สไตล์อ่ะมันจะก่อให้เกิดสิวก่อให้เกิดการกระตุ้นทำให้เกิดสิวอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณมีการปรับเปลี่ยนไปด้วยรับรองเลยว่าปัญหาผิวคุณจะดีขึ้นแน่นอน ใครเคยใช้หลอดนี้บ้างคะ Acne Gel มีไหมคะที่ได้ฟังไลฟ์อยู่นี้ใครเคยใช้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ สิวยุบดีไหมคะ เขียนรีวิวมาฝากกันหน่อยได้ไหมคะ ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะอ่ะมาร่วมกิจกรรมกันนะคะอ๋อ คุณสีวันคุณเก๋ค่ะ สวัสดีค่ะจำชื่อคุณเก๋ได้แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ อยากจำชื่อลูกค้าหลาย ๆ คนให้ได้นะคะ ใครที่ชื่อเล่นอะไรกันบ้างนะคะ บอกกันหน่อยนะคะ ถ้าบูอ่านครั้งเดียวปุ๊บบูจำได้เลยนะคะ ใช่ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เราเองเนี่ยจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเนาะแล้วเราก็มาเจอกันในเพจเจอกันในไลฟ์นะคะ เป็นความโชคดีมากๆนะคะ ที่วิวมาเจอลูกค้าที่น่ารักทุกคนมากๆนะคะวิวจึงแบบอยากจะมาไลฟ์แบ่งปันความรู้ต่างๆ ให้กับทุกคนนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ความรู้นะคะ ไม่ใช่การขายยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ และไลฟ์นี้แล้วสำหรับสกินแคร์ Welpano เป็นสกินแคร์ไม่ใช่ยา ใครต้องการจะขอคำแนะนำจากเราคุณพิมพ์สั้นๆใต้ไลฟ์นี้ค่ะว่าปรึกษา พิมพ์คำว่าปรึกษานะคะยังไม่เคยใช้เลยนะคะเพิ่งจะได้มาเจอกันในไลฟ์หรือเพิ่งจะได้รู้จักกันหรือเพื่อนแนะนำมา หรือเรามาเจอเพจนี้เอง หรือเราไปอ่านรีวิวจากที่ไหนมา แล้วเพิ่งมาเจอกันนะคะ คุณพิมพ์สั้นๆนะคะว่าปรึกษาเนาะ คุณเก๋บอกว่าถ้าสิวบวมๆแดงๆทาไว้ประมาณสองวันคือหายเจ็บหลังจากนั้นก็ค่อยๆยุบเลยนะคะใช่ค่ะถูกต้องถ้าเกิดว่าฐานสิวใหญ่เนี่ยก็จะใช้เวลาหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบสิวเม็ดเล็กแล้วคุณรีบแต้มเขาจะยุบไปจริงๆนะคะแล้วทีนี้ยิ่งถ้าคุณใช้หลอดนี้เนี่ยคู่กันกับเจลพาสนะคะ คู่กันกับเจลพลัสเนี่ยนะคะก็จะช่วยทำให้ลดการเกิดรอยนะคะลดการเกิดรอยแล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่นะคะสิวคุณจะไม่ค่อยขึ้นซ้ำนะคะนี่เลยหลอดนี้นะ ถ้าเราใช้สองอันนี้เนี่ยนะคะถ้าเราใช้สองอันนี้นะคะ ใช้สองอันนี้ให้เราทาเจลพลัสก่อนแล้วเราค่อยใช้ acne gel แต้มที่หัวสิวนะคะอ่ะถ้าเราจะใช้สองอันนี้คู่กันนะก็ให้เราใช้เจลพัสก่อนแล้วค่อยใช้ acne gel แต้มนะคะอ่ะใช้คู่กันนะคะหลายคนบอกว่าเป็น item สามัญประจำกระเป๋าไปแล้วคือใช้คู่กันคือสิวยุบไปแล้วรอยจางเร็วนะคะใช้เจลพัสชอบมากๆเจลพัสคือหลอดนี้เนาะหลอดแถบสีเขียวนะคะรอยดำจางลงด้วยแล้วก็สิวหายไวด้วยเจลพัสเขามีส่วนช่วยทำให้การอักเสบของสิวเนี่ยหายไวด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ทำให้ป้องกันการเกิดรอยนะคะเป็นสิวติดสารมาติดสารหมายถึงติดสารสเตียรอยด์เนาะหลายคนแบบอ่ะเป็นผิวติดสารสเตียรอยด์มาแล้วพอมาใช้เจลพัดกับใช้เจลแต้มสิวใช้มาได้สามอาทิตย์หน้าดีขึ้นมากนะคะได้รับคำแนะนำดีๆใช้ดีบอกต่อค่ะดีใจนะคะ acne gel ใช้ดีมากๆนะคะหนูใช้มาสี่วันรู้สึกว่าหัวสิวหลุดง่ายสิวอักเสบยุบไวนะคะ acne gel หลอดนี้เนี่ยเราจะไม่แต้มกับสิวอุดตันนะคะเราจะไม่แต้มกับสิวอุดตันนะเราจะแต้มกับสิวอักเสบเท่านั้นนะคะสิวอักเสบคือสิวยังไงสิวอักเสบคือสิวที่บวมแดงค่ะสิวที่จับแล้วเจ็บค่ะสิวที่เป็นหนองนะคะอ่ะแบบนี้คือเรียกว่าสิวอักเสบแต่ถ้าเป็นสิวอุดตันเนี่ยก็จะแค่บวมๆเฉยๆหรืออาจจะแค่เป็นหัวสิวหัวขาวเราจับแล้วไม่เจ็บอันนั้นคือยังไม่ได้เกิดกระบวนการ inflam คือยังไม่ได้อักเสบอะไรก็จะไม่ใช้ acne gel นะคะถ้าเป็นแค่แบบ อุดตันหัวขาวหรือเป็นแค่แบบอ่าเริ่มเริ่มอุดตันแล้วจะป้องกันจะบล็อกทำให้อุดตันไม่เป็นอักเสบเนี่ยให้คุณเอาเจลพลัสหลอดแถบสีเขียวนี้มาทานะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอกลับไปที่เรติน A อีกนิดนึงนะเพิ่งนึกได้นะคะว่าอยากจะเสริมทุกคนนิดนึงนะคะเมื่อกี้พูดค้างไว้ว่าทำไมถึงเป็นข้อห้ามใช่ไหมคะว่าไม่ใช้เรติน A ในคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยเพราะว่าเรติน A เนี่ยแม้ว่าเป็นอยู่ในกลุ่มของยาทาเป็นทาที่ใช้ภายนอกก็ตามนะหลายคนเกิดข้อสงสัยว่าเอาคุณวิวเรติน A คือเราไม่ได้กินเข้าไปนะเราใช้ภายนอกทำไมถึงใช้ไม่ได้นะคะคือมีอ่าคือในความเข้มข้นที่แบบสูงๆถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้เป็นนานๆแล้วใช้ไปต่อเนื่องนานๆนะคะ อ่ะถ้าเกิดสมมุติว่ายาเนี่ยเขาดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดได้เนี่ยมันก็เกิดความที่แบบมีผลต่อความพิการของทารกทวีรูปได้เช่นกันนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงอันตรายเท่ากับยากินเนาะนะคะเท่ากับยารับประทานนะคะอ่ะก็เป็นข้อควรระวังนะคะอันนี้บอกเลยว่าเราไม่ควรใช้ถ้าเรามีแพลนจะตั้งครรภ์หรือเราตั้งครรภ์อยู่ก็ตามนะอ่ะทีนี้ สำหรับเรติน A ถ้าในกลุ่มของคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ล่ะ แล้วถ้าใช้เรติน A ในการรักษาสิวนะคะ เราก็ต้องมีข้อควรระวังอีกเช่นกัน เพราะว่าเรติน A เนี่ยเป็นแบบ gen แรกๆนะคะ เป็น generation แรกๆของในกลุ่มฝั่งที่เป็นอนุพันธ์ของกรดวิตามิน A อันนั้นมันก็จะทำให้แบบอาจจะมีอาการแสบผิวมากกว่าพวกดิฟเฟอรินนะคะอ่ะหลายคนก็อยากจะรู้จักดิฟเฟอรินเพิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปพูดกันในไลฟ์ถัดไปดีกว่านะคะ ก็จะได้แบบเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เราก็จะได้เข้าใจกันไปทีละอัน เพราะถ้าพูดรวบหมดบางคนแบบฟังไม่ทันแล้วเดี๋ยวจับใจความกันผิดเนาะนะคะอ่ะในกลุ่มของแบบเรติน A ก็จะเป็นอนุพันธ์แรกๆของแบบในกลุ่มของอ่ะ อ่ะอนุพันธ์ของกรดวิตามิน A ก็คือจะเป็น generation แรกๆ ก็อาจจะมีผลทำให้เกิดหน้าแดงง่าย เกิดหน้าแสบง่าย หน้าไวต่อแสงมากกว่าดิฟเฟอริน เพราะว่าดิฟเฟอรินอันนั้นคือเป็น generation ใหม่ๆ ที่พัฒนามาแล้วว่าลดความแดงต่อผิวลดความแสบอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนคงเคยได้ยินใช่ไหมว่า ถ้าใครใช้เรติน A คือคุณต้องแบบทาปุ๊บแล้วปิดไฟนอนอะอย่างนั้นนะคะ เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเพื่อป้องกันผิวไวต่อแสงค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ ถ้าใครที่ใช้ในกลุ่มของวิตามิน A เนี่ยเราจะต้องทาครีมกันแดดทุกวันแล้วหลีกเลี่ยงการโดนแดดจัดนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าหลายคนไม่รู้ค่ะ เพราะว่าหลายคนไม่รู้ในจุดนี้นะคะ แล้วทาเรติน A ปุ๊บเราก็ไปตากแดดจ้าหรือทำกิจกรรมกลางแดดทำงานกลางแจ้งอะไรอย่างนี้นะคะ มันทำให้หน้าคนแบบเป็นปื้นแดงหน้าไหม้ได้นะคะ เพราะผิวมันจะไวต่อแสงอ่ะอันนี้ก็คือกลับมาเน้นย้ำเรื่องของยาที่เป็นในกลุ่มของอนุพันธ์ของวิตามิน A นะคะ ตอบคำถามคุณอาริยาค่ะ คุณอาริยาถามว่า วิตามินเอซิต้านะคะ ช่วยเรื่องสิวฮอร์โมนได้ไหมอ่ะตอบคำถามนะคะ วิตามินเอซิต้าอันนี้นะคะ วิตามินเอซิต้าอันนี้นะคะ วิตามินเอซิต้านี้นะคะ คือเราเน้นสารสกัดจากธรรมชาติที่เอามาช่วยในการ antioxidant นะคะต้านอนุมูลอิสระนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่ออนุมูลอิสระในร่างกายของคุณลดลง ก็ลดการเกิดปัญหาผิวด้วย ดังนั้นจึงลดเกิดลดการเกิดปัญหาสิวได้เช่นกัน ซึ่งในเอซิต้าไม่มีส่วนผสมของฮอร์โมนใดๆ แต่ช่วยลดสิวได้นะคะ สิวฮอร์โมนก็ถือว่าเป็นสิวชนิดหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยสิวคุณก็จะลดลง แล้วอย่างที่บอกเลยคือการที่คุณเป็นสิวฮอร์โมนนะคะ คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ร่วมด้วยนะคะ คืออะไรอย่างที่บอกไปในไลฟ์เมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปฟังย้อนหลังจากไลฟ์เมื่อ สอง วันที่แล้วเรื่องของสิวฮอร์โมน สิวก่อนเป็นรอบเดือนนะคะ ลองไปฟังได้ เมื่อทานเอซิต้านะคะ อันนี้คือพูดเป็นความรู้เฉยๆนะคะ ใครอยากปรึกษาอะไร พิมพ์คำว่าปรึกษานะคะ พิมพ์คำว่าปรึกษาที่ใต้ไลฟ์นี้นะคะอ่ะทีนี้คือเวลาที่เราทานเอซิต้านะคะ ผิวก็จะใสขึ้นค่ะ ผมร่วงน้อยลงนะคะ เพราะในเอซิต้ามีส่วนผสมของ zinc ด้วยนะคะ zinc เนี่ยเขาไม่ได้ช่วยแค่ทำให้สิวอักเสบคุณลดลงเท่านั้น แต่เขายังช่วยบำรุงเส้นผม บำรุงเล็บ บำรุงผิวนะคะ เมื่อวานได้รับเอซิต้าแล้วทานแล้วรู้สึกตื่นเช้ามารู้สึกว่าผิวนุ่มขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวอ่านรีวิวเองได้เลยตามภาพนะคะอ่ะ โอเค เดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวเปิดรีวิวไว้นะคะเผื่อให้เพื่อนๆได้อ่านกันเองเนาะนะคะ แต่ว่าเอซิต้าแนะนำอีกครั้งนะคะว่าเป็นส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ ทับทิมค่ะ วิตามิน อี ค่ะ มะเขือเทศค่ะอ่าวิตามิน A ที่อยู่ในเอซิต้านี้ก็จะเป็นคนละแบบกับวิตามิน A ที่เป็นยาเนาะนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเลยคือวิตามิน A ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ในกลุ่มของสังเคราะห์นะคะ ซึ่งเป็นวิตามิน A ที่เราสามารถใช้ในการบำรุงผิวนะคะ ก็จะเป็นแบบอ่ะก็คือจะไม่ได้เป็นข้อห้ามเหมือนของที่เป็นในฝั่งของยานะคะ แต่อย่างไรก็ตามการที่เราทานวิตามิน การที่เราทานอ่ะพวกวิตามินเข้าไปเสริมเนี่ยนะคะ ก็ต้องทานในระดับที่ปลอดภัยทานตามคำแนะนำนะคะ ไม่ใช้อะไรที่แบบโอ้อวดเกินจริงเนาะแล้วอย่างตัวเราเองนะคะ ทุกๆวันเราก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ร่วมด้วยนะคะ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายนะคะ ดูแลเหงื่อระหว่างวัน พักผ่อนให้เพียงพอนะคะอ่ะการบางคนบอกว่าเข้านอนดึกค่ะ แล้วก็ไปตื่นสายชดเชยเวลานอนกันได้ไหมคะเนาะนะคะ ก็บอกแล้วว่าฮอร์โมนในการที่เราจะจะหลั่งออกมา จากการที่ร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนออกมาเนี่ยนะคะเขามี timing ของเขานะคะดังนั้นเนี่ยใครที่นอนดึกแล้วก็ตื่นสายเนี่ยมันชดเชยกันไม่ได้นะคะเนาะนะคะอ่า อ่ะทีนี้วิเอซิต้านะคะ ถ้าใครจะทานก็คือ หนึ่ง แคปซูลเช้า หนึ่ง แคปซูลเย็นวันหนึ่งก็ สอง เวลาเช้าเย็นเนาะก็จะมีผลทำให้แบบอ่ะผิวคุณดูกระจ่างใสขึ้นในเอซิต้าไม่ได้มีส่วนผสมของกลูตาไทโอนแต่ว่าอ่ะผิวเราจะขาวกระจ่างใสจาก เอส โอ ดี จากเมลอนนะคะ ใช่ค่ะ ก็จะทำให้ผิวคุณกระจ่างใสแล้วก็ลดความมันส่วนเกิน ทีนี้มาตอบคำถามนะคะ คือสำหรับสกินแคร์ของ Welpano ทุก item อันนี้จากในภาพเป็นรูปวิวเองนะนะคะ เป็นรูปวิวเองนะ เดี๋ยวจะหาว่าท้องใครนะ เป็นรูปวิวเองตอนที่ตั้งครรภ์นะคะ ตอนที่ตั้งครรภ์นะคะ ลูกชายนะคะ เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนาะนะคะ น้องเวลนะคะ ก็ตอนนี้น้องเวลสองขวบสามเดือนแล้ว อันนี้คือถ่ายตอนนั้นใกล้คลอดแล้วนะคะ วิวเองก็ใช้สกินแคร์ของ Welpano ตลอดนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนไปใช้ผลิตภัณฑ์ไหนเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยคือ Welpano เนี่ยเราเกิดมาสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายค่ะ ทุกสภาพผิวเลยสามารถใช้ได้แล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมมากๆ เราก็ทักมาปรึกษากันหรือพิมพ์สั้นๆใต้ไลฟ์นี้นะคะว่าปรึกษานะคะวิวจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมกับคุณนะคะอ่าสำหรับอะไรที่ใช้ภายนอกของ Welpano นะคะ พูดถึงเฉพาะใช้ภายนอกนะ ตั้งครรภ์อยู่คุณสามารถใช้ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลชั่น cleanser เช็ดก่อนล้างหน้านะคะ หรือ cleanser ที่ใช้สำหรับล้างหน้าเจลแต้มสิวนะคะ acne soap ลูฟาสมูเซรั่มลูฟาสมูเซรั่มหรือบำรุงทุกๆอันแม้กระทั่งแป้งตลับแป้งฝุ่นนะคะ ก็คือก็คือที่ใช้ภายนอกทั้งหมดนะคะ รวมถึง acne gel สำหรับแต้มสิวด้วยเนี่ยตั้งครรภ์อยู่เราก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวในไลฟ์ถัดไปเราจะไปเจาะกันในเรื่องของความรู้ว่าตั้งครรภ์อยู่เกิดสิวได้ไหมแล้วเป็นอาจเป็นสิวตอนตั้งครรภ์เกิดจากอะไรยังไงบ้างเนาะสำหรับในไลฟ์นี้นะคะวิวมาสรุปเป็นความรู้สั้นๆให้นะคะ เจาะไปถึงเรื่องของเรติน A แล้วก็เป็นความรู้นะคะ ย้ำอีกครั้งว่า ความรู้เรื่องเรติน A เนี่ยเป็นการบอกเพื่อเราจะได้แบบนำไปปรับใช้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะใช้อะไรยังไง คือคุณต้องไปปรึกษาแพทย์เภสัชกรเองนะคะไลฟ์นี้ไม่ใช่การขายยาใดๆนะคะ โอเค ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะ ก็จะสรุปเป็นความรู้สั้นๆ ให้ทุกคนได้ฟังกันในไลฟ์ต่อๆไปนะคะ ใครไม่อยากพลาดในไลฟ์นะคะ คุณกด See First ไว้ค่ะ กด See First ไว้นะคะ เดี๋ยวทีมงานขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะคะ กด See First ไว้นะคะ ให้ตั้งค่าให้เห็นโพสต์ก่อนใครทุกครั้งที่ไลฟ์นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ใครที่อยากจะไปดูกระทู้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งมีกระทู้ความรู้ต่างๆมากมายนะคะ คุณเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เวลพาโน ดอท คอม นะคะ หรือใครที่อยากจะทักมาปรึกษากันเป็นการส่วนตัวนะคะ คุณแอดไลน์มาได้เลยนะ ที่แอดแล้วตามด้วย Welpano ค่ะ พิมพ์ติดกันไม่ต้องเว้นวรรคนะนะคะ พิมพ์ติดกันเลยค่ะ ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะอ่ะโอเค ส่วนใครที่จะไปฟังคลิปสั้นๆใน YouTube นะคะ คุณเข้าไปที่ Welpano Thailand ค่ะ โอเคนะคะสำหรับในไลฟ์วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวติดตามกันในไลฟ์ความรู้ถัดๆไปวันนี้ สวัสดีค่ะ